ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาแนะนำเมนูสุขภาพนะครับ ผัดผักรวมนะครับนี่ครับวัตถุดิบนะครับข้าวโพดอ่อนแครอท ดอกกระหล่ำนะครับ ผักบล็อคโคลี่นะครับผม นี่ครับเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะครับต้นหอม มะเขือเทศนะครับลูกใหญ่นะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ นี่ครับกะหล่ำปลีนะครับล้างเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยนะครับพริก แดงนะครับผมแล้วก็พริกโขกนะครับสำหรับสูตรของผมนี่ก็ทำทานจะออกเผ็ดหน่อยนะครับถ้า ครอบครัวไหนมีท่านผู้สูงอายุหรือเด็กก็ไม่จำเป็นต้องใส่พริกนะครับ ก็สำหรับผักก็จะเลือกไว้เป็นประเภทนะครับ เป็นจานนะครับคือในจานนู้นก็คือ ผักที่สุกยากนะครับ ครับนี่ก็กระเทียมนะครับผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นน้ำตาลทรายนะครับ เรียบร้อย จานด้านบนนี้ก็คือผักที่สุกยากนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ผักสุกง่ายนะครับ ก็จะใส่ตาม ความหนา ของผักนะครับที่ว่าสุกยากนะครับก็มาเริ่มทำกันเลยครับผม ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็เทียมทุบลงไปนะครับ เจียวให้เหลืองหน่อยนะครับ กระเทียมก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ลดคอเลสเตอรอลนะครับผมแล้วก็ ช่วยเรื่องความดันด้วยนะครับ นี่ครับผมลดความดันนะครับก็ นี่ครับทำตามดูไปเรื่อยๆนะครับผม ครับเมื่อกระเทียมได้ที่นะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะครับ เอาประเภทผักที่สุกยากก่อนนะครับในจานเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับนี่ครับผักที่มีความหนานะครับไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี่นะครับดอกกระหล่ำนะครับ และแครอทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่ก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปนะครับ ข้าวโพดอ่อนก็มีความหวานแล้วก็ หอมหัวใหญ่ก็มีความไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะนะครับนี่ครับผมก็ปิดฝาใส่น้ำไปหน่อยนะครับเปิดฝาออกมานะครับเพื่ออบ ให้ผักไปมีความสุกทั่วนะทั่วกันนะครับผม ครับไม่เหม็นเขียวด้วยนะครับผม ก็ผัดตามไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปตามเรื่อยๆนะครับนี่ครับก็จะเห็นว่าแครอทมี สีที่เปลี่ยนไปนะครับมีความนิ่มลงนะครับแล้วก็มีความกรอบนะครับ ผัดผักรวมไม่จำเป็นต้องให้สุกมากนะครับ นี่ครับใส่เครื่องปรุงไปครับน้ำมันหอยซอสปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันงาไปหน่อยนะครับเพื่อความหอมนะครับ เหตุที่ว่าไม่จำเป็นต้องให้สุกมากเพราะว่า มันจะมีความกรอบหวานนะครับของผักนะครับแต่บ้านใดที่มีเด็กหรือว่า ท่านผู้สูงอายุก็ ผัดให้มันนิ่มๆหน่อยนะครับผัดให้นิ่มๆนะครับ ก็จะทานอย่างอร่อยนะครับถ้าไม่ใส่ พริกก็ได้นะครับ นี่ครับ ที่ใส่ทีหลังก็จะเป็น น้ำมันงานะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่ครับมะเขือเทศนะครับแล้วก็พริกแดงนะครับ ต้นหอมนะครับอันนี้จะเป็นเมนูที่สุก ผักที่สุกง่ายนะครับแล้วก็อบไว้หน่อยนะครับแล้วก็คนๆแล้วก็เอาขึ้นเลยตักใส่จานได้เลยนะครับ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็ผัดสักนิดหน่อยครับก็ตักขึ้นได้นะครับ สังเกตว่าผักจะมีความกรอบนะครับ ไม่นิ่มเกินไปนะครับ ครับก็ โรยน้ำปลารอบๆนะครับรอบๆกระทะเพื่อความหอมนะครับ ไม่ต้องใส่ โดยตรงนะครับใส่รอบๆขอบกระทะนะครับ ถ้าเป็น มังสวิรัติก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับน้ำปลานะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตักใส่จานได้เลยนะครับผม ก็แนะนำทำง่ายๆนะครับ เมนูผัดผักรวมนะครับ วันนี้ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับเพื่อนๆบอกว่ากินเนื้อสัตว์เยอะแล้วนะครับ ครับทานเล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้นะครับอร่อยครับกรุบกรอบนะครับดูจาก รูปแล้วนะครับดูจากภาพแล้วนะครับมีความกรอบนะครับครับขอบคุณมากมากครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็จะพยายามทำเมนูอร่อยๆนะครับน่าทานและก็แนะนำวิธีการทำให้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเป็นกำลังใจนะครับคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ